Hello, my name is Kanjana Pasaratakun. I am 9 years old. I study at Piyavattanasat School.
แม่อยากให้เขาพูด เรียนรู้คำศัพท์
ค่ะ ค่ะ
ฟังการสนทนา อยากเสริมสร้างความมั่นใจให้เขา
อืม ให้น้อง
I want to learn any words I don't know in English.
ภูมิใจค่ะตอนแรกแม่ก็กังวลว่าทำได้เหรอลูก
โอ้ย
เขาบอกว่าหนูทำได้ค่ะ
เออ อ้า
แม่ก็บอกเอ้าลองดู
I can speak English well and I can speak to my English teacher. I feel happy to speak with them and hope they speak English back to me too.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ SBI Inter Channel ที่นี่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับนักเรียนที่เก่งมากความสามารถนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนแถมยังเป็นกิจกรรมที่ยังเพียบพร้อมและโดดเด่นจนได้รับเลือกเป็นนักเรียนดีเด่นประจำปี 2568 นี้นะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับน้องแล้วนะคะ น้องเฟย์ค่ะ เด็กหญิงกัญญณัชประเสริฐรัฐกุลนะคะ จากโรงเรียนปิยวัฒนศาสตร์ค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแล้วนะคะ มาทำความรู้จักกับน้องกันค่ะ
Hello, my name is Kanjana Pasaratakun. I am 9 years old. I study at Piyavattanasat School.
Wow, how are you today?
I feel so excited.
โอเค และคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่แนะนำตัวให้ทุกท่านได้
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องเฟย์นะคะ นุชรียอดพิกุลค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะ ความเป็นมานะคะ ที่น้องเฟย์ได้มาเริ่มเรียนที่นี่แล้วจุดเริ่มต้น น้องเฟย์เรียนที่นี่มากี่ปีแล้วคะคุณแม่
เรียนมา2 ปีค่ะ2 ปีกว่าๆ
2ปี แล้วแล้วจุดเริ่มต้นที่คุณแม่พาน้องเฟย์มาเดี๋ยวคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ คือเริ่มแรกเลยแม่กำลังมองหาโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เสริมให้ลูกค่ะ พอดีก็บังเอิญได้มาเจอกับ ที่ SmileBrain
Smile Brain ค่ะคุณแม่
ค่ะ ก็เลยติดต่อเข้ามาแล้วก็ได้มีการนัดให้น้องเข้ามาทดสอบค่ะ
ค่ะ ทดสอบเมื่อ
พอเสร็จแล้ว
ใช่
น้องชอบ
ค่ะ
น้อง บอกว่าน้องอยากเรียนค่ะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจ
ค่ะให้น้องมาเรียนที่นี่ครูบิวก็ยังจำวันแรกได้อยู่เลยที่
ให้น้องเรียนที่นี่ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่พาน้องเฟย์เข้ามาเหมือนเป็นคลาส trial class นะคะ น้องเฟย์จำความรู้สึกที่มาทดลองเรียนครั้งแรกได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้างจำได้ไหม
ตื่นเต้นมาก
แล้วหนูชอบทำไมหนูถึงชอบล่ะคะ
อืม อืม อยากเรียนเพราะว่ามันสนุกดีอะหนูจะได้เก่งอังกฤษด้วยอะ
เพราะว่าคุณครูสอนอ๋อ มี passion มาอยู่แล้วด้วยลูกสาวนะคะ แล้วจุดเริ่มแรกที่คุณแม่อยากที่จะพัฒนาตัวน้องเฟย์อะค่ะ คือเรื่องอะไรอะคะ
แม่อยากให้เขา พูด เรียนรู้คำศัพท์
ค่ะ ค่ะ
ฟังการสนทนา อยากเสริมสร้างความมั่นใจให้เขาค่ะ
อืม ให้น้องแล้วความโดดเด่นก่อนหน้านี้ที่คุณแม่แบบเห็นมาค่ะน้องเฟย์ชอบอะไรมีแบบสิ่งที่โดดเด่นไหมคะ
เขาชอบพวกคำศัพท์ภาษาอังกฤษพวกนี้นะคะชอบดูการ์ตูนหนังสือนิทานเขาไม่รู้เขาก็จะไปเอา
อ๋อ
Google มาแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคุณ
แม่ก็เลยเออหาที่เรียนให้เขาดีกว่า
อ๋อก็คือแบบสังเกตพฤติกรรมลูกว่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ลูกชอบอะไรชอบทำอะไรก็เลยส่งเสริมด้านนั้น
ใช่ ใช่ชอบดูการ์ตูนภาษาอังกฤษแล้วก็แม่ขาอันนี้มันแปลว่าอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ อา
ก็เลยหาที่เรียนให้เขาเลยดีกว่าเพราะว่าเขาสนใจเรื่องพวกนี้ด้วย
อา ค่ะโอเคแล้วระหว่างทางในปีแรกหรือปีที่2อะค่ะน้องเฟย์เขาพัฒนามายังไงบ้างคะคุณแม่
ปีแรกเลยพัฒนาขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อ๋อจากอะไรคะคุณแม่
เขาจะ ฟัง ฟังเพลงดูนิทาน
อา
ที่เป็นภาษาอังกฤษอ่านหนังสือนิทานที่เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ อา
ได้
อาที่จากที่คุณแม่เห็น
ใช่จากที่เขาเคยใช้ Google แปล
อา
ทีนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แม่ก็ถามเขาว่าหนูหนูหนูแปลออกเหรอลูกเขาบอกหนูแปลออกค่ะหนูฟังออก
เออแล้วนานไหมคุณแม่
ไม่ถึงปีละค่ะ
ไม่ถึงปีเออแล้วก็บวกกับที่คุณแม่แล้วก็น้องเฟย์อะค่ะต้องบอกก่อนว่ามาเรียนอย่างต่อเนื่อง
ใช่
แบบตลอดนะคะคุณแม่ก็คอยแบบในช่วงแรกหรือว่าใน ช่วงที่2นี้ตลอด1ปีถึง2ปีที่มาต้องบอกว่าไม่เคยหยุดเลย
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดแล้วพัฒนาตลอดไม่มา
ใช่ ค่ะใช่
คราวนี้มาถามน้องเฟย์บ้างว่าตลอด2ปีที่น้องเฟย์เรียนในห้องเรียนนะคะมีอะไรที่อยากจะแชร์แล้วก็ ห้องเรียนเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเพื่อนหรือว่า teacher อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ คุณครูก็แบบใจดีค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำค่ะ
อืม แล้วสิ่งที่หนูได้ก็ได้สื่อสารกับ teacher ตลอดเลยใช่ไหมคะแล้วมีกิจกรรมไหนที่หนูรู้สึกแบบ ภาคภูมิใจกับ หรือกิจกรรมที่โรงเรียนก็ได้นะคะที่หนูรู้สึกว่าโหยหนูก้าวผ่านแบบความกลัวสู่ความกล้ามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเป็นผลงานที่ทำให้หนูภาคภูมิใจที่สุด
อืม ตอนนั้นหนูตื่นเต้นมาก เพราะว่า หนู ได้ขึ้นเวที
เวทีอ๋อ
ตอนอยู่ที่แบบเป็นอีเวนต์ SmileBrain Smart Junior
อาค่ะต้องบอกก่อนว่าน้องเฟย์เนี่ยเรียนปีแรกก็ได้เป็นกิจกรรมแรกที่เขาได้ทำก็คือ present ไหมคะคุณแม่หรือว่าเป็น
อ่ะยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ใช่
ก็ยังเป็นแบบ dance เป็นโชว์อยู่
ใช่เป็นใช่ค่ะ
อ๋อหนูรู้สึกแบบตื่นเต้นใช่ไหมเพราะว่าทำไมคะคนเยอะอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วโดยปกติอยู่ที่โรงเรียนเขาเป็นสายกิจกรรมอยู่แล้วไหมคะคุณแม่
เขาชอบกิจกรรมอยู่แล้วค่ะแต่เขาจะไปพวก
อ่า
วาดรูประบายสีปั้นดินน้ำมันซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ทำให้เขาผลักดันเขาขึ้นเวทีที่เป็นแบบในรูปแบบโชว์
ใช่ ใช่
แล้วอ๋อปีแรกจะเป็นแบบโชว์ปีที่สองเขาก็ได้
มีโชว์ด้วยมี present ด้วย
อ่า มี present และน้องเฟย์ก็ได้รับคัดเลือกเป็นแบบตัวแทน speech แบบยืนอยู่เวทีจำหัวข้อที่หนูพูดได้ไหมคะ
น่าจะ
ค่ะ
Dino
ค่ะเป็น
Great Adventure
อ๋อเป็น storytelling ถูกไหมคะแล้วตอนนั้นฝึกหนักไหม
หนักค่ะ
หนักเลย <laughs> เพราะว่าต้องจากโชว์มาเป็นแบบ present ยืนเดี่ยวเนี่ยต้องรวบรวมความกล้าอยู่นะใช่ไหมคะน้องเฟย์แล้วหนู ฝึกทุกวันหรือว่าใครช่วยฝึกบ้างคะ
มีแบบฝึกทุกวันแล้วก็มี พ่อแม่ช่วยฝึกค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกนั่นเองนะคะเดี๋ยวตัดภาพไปบนเวทีที่น้องเฟย์อะค่ะได้ยืน present กันค่ะ
Hello, my name is Faye. I am 8 years old. I live in Pathum Thani. I study at SmileBrain. Today I will talk about Dino Great Adventure. Dino, a young and curious dinosaur, loved exploring new places. One day he heard a rumor about a magical forest hidden beyond the mountains. Excited, he decided to embark on a great adventure to discover this enchanted forest.
และนั่นนะคะก็คือผลงานที่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของน้องเฟย์นะคะแล้วมีผลงานอื่นๆที่โรงเรียนที่หนูรู้สึกว่าแบบโอ้ภูมิใจมากเลยที่หนูทำได้มีไหมคะ
มีค่ะ
เป็นผลงานอะไรคะ
การแข่ง Spelling Bee ได้ที่หนึ่งค่ะ
ว้าวได้ที่หนึ่งนะคะระดับโรงเรียนเลยใช่ไหมคะว้าวก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นปีแรกด้วยไหมคะคุณแม่
ระดับโรงเรียน
ใช่ค่ะปีแรกเขาก็ลงแข่งเลย
อ๋อเป็น อ๋อ
ค่ะแล้วก็ปีที่สองเขาก็แข่งอีก
อ๋อหลังจากเรียนที่นี่หรือว่าก่อนเรียนที่นี่คะ
หลังจากเรียนที่นี่
อ๋อก็แบบเลือกลงแข่งเองเลย
ใช่
แล้วตอนนั้นคุณแม่แบบรู้สึกยังไงคะที่ลูกสาวแบบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเลย
รู้สึกภูมิใจค่ะตอนแรกแม่ก็กังวลว่า
โอ้ย
ทำได้เหรอลูก เขาบอกว่าหนูทำได้ค่ะ
เออ อ่า
แม่ก็บอกเอ้าลองลองดู
ลองด
เขาก็ทำได้
ู อ๋อก็ถือว่าแบบว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของการเรียนที่โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่วิชาภาษาอังกฤษที่ได้เกรด4นะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าน้องเฟย์เนี่ยได้เกรด4ในทุกๆวิชาเลย
ใช่
โอ้ยก็ถือว่าแบบยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะอันนี้คุณแม่มีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้แบบน้องเฟย์แบบเก่งเรียนเก่งกิจกรรมโดดเด่นแล้วแถมได้เกรด4ในทุกปีคะ
ก็ให้เขาอ่านหนังสือเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ่านหนังสือหลังกลับจากเรียนแล้ว แล้วก็จำกัดเวลาเล่นโทรศัพท์เขา
ค่ะ อา
หาหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือเรียนหนังสืออะไรก็ได้บอกให้หามาอ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วอื่นๆล่ะคุณแม่มีแบบมีเรียนเสริมหรือว่ามีแบบนอกจากที่นี่แล้วอะค่ะกิจกรรมที่คุณแม่ช่วย
ใช่
support เขามีอื่นๆอีกไหม
นอกจากเรียนที่นี่ก็มีเรียนเสริม
ค่ะ
เรียนพิเศษตอนหลังเลิกเรียนนี่แหละค่ะเรียนทุกวัน
อ๋อ ก็เลยช่วยให้เขาได้แบบเข้าใจในบทเรียนแล้วก็ได้แบบเกรด4ในทุกวิชาเลย
ใช่ ค่ะ เขาตั้งใจ
ว้าว อ๋อ
ด้วย
แล้วคุณแม่ก็เหมือนแบบว่ามาถูกทางเห็นเขาแบบเด่นในเรื่องนี้แล้วก็
ใช่
support ในเรื่องนี้เลย
ค่ะเขาอยากเรียนเขาบอกว่าแม่หาที่เรียนภาษาอังกฤษให้หนูหน่อย
พูดเอง
ใช่ค่ะ
โอ
เขาพูดเอง้
เนาะ
เขาอยากอ่านอย่างหนังสือนิทานเขาอยากอ่านได้ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาก็เลยอยากเรียนแม่ก็หาให้เรียน
โชคดีมากเลย เออแล้วเขาก็แบบ ชอบ
ชอบ
ก็เลยทำให้เขาได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากเลยน้องเฟย์ค่ะคุณมิ้วอยากถามน้องเฟย์ว่าแล้วความใฝ่ฝันที่น้องเฟย์อยากที่จะพัฒนาตัวเองในถัดไปค่ะน้องเฟย์อยากพัฒนาเรื่องอะไรเพิ่มเติมบ้าง
หนูอยากเรียนเรื่องคำศัพท์ที่ หนูยังไม่รู้ค่ะ
อ๋ออยากเรียนคำศัพท์เพิ่มขึ้น แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อืม เป็นประโยค
พูดเป็นประโยคมากขึ้น อาแล้ว ในเรื่องของอาชีพล่ะเรามีความใฝ่ฝันสูงสุดณตอนเนี้ยที่เราอยากทำมากเลยอยากแบบไปถึงตรงนั้นหนูอยากทำอะไรมากที่สุด
อยากเป็น ยูทูบเบอร์หรือไม่ก็เกมเมอร์ค่ะ
ทำไมหนูถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์
อืมหนูเห็นเขาเป็นกันแล้วเขาดัง
นะเขาดัง <laughs> passion ก็คือแบบเขาดังใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเป็นพูดภาษาอังกฤษได้นี่จะ worldwide ไปทั่วโลกเลยนะคนก็จะรู้จักหนูเยอะเลยใช่ไหมคะถ้างั้นเราก็อยากให้พัฒนา ต่อไป นะคะแล้วตรงนี้ค่ะคุณแม่มีอะไรอยากที่จะขอบคุณ teacher หรือว่าขอบคุณโรงเรียนหรือขอบคุณน้องก็ได้ค่ะที่อยากจะสื่อสารบอกผ่านทางนี้บ้างค่ะ
อยากขอบคุณคุณครูขอบคุณ teacher ขอบคุณโรงเรียนนะคะที่มอบความรู้ ให้กับเด็กๆเด็กๆก็มีซนบ้างอะไรบ้างคุณครูก็อดทน
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
อยากขอบคุณค่ะ
เนาะแล้วน้องเฟย์ล่ะอยากมีอะไรอยากจะบอก teacher หรือว่าบอกขอบคุณโรงเรียน SmileBrain ของเราที่ช่วยพัฒนาให้น้องเฟย์เก่งเป็นเด็กน้อยน่ารักเรียบร้อยแถมเก่งเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณ teacher ที่สอนภาษาอังกฤษหนูมา
ค่ะ
2 ปีค่ะ
อ่า แล้วก็มีขอบคุณคนไหนเป็นพิเศษหรือว่ายังไงไหมคะ หรือขอบคุณคุณแม่ก็ได้นะ
ขอบคุณพ่อแม่ค่ะที่ ส่งหนูมาเรียนที่นี่ค่ะ
แล้วคอย support สนับสนุนหนูใช่ไหมแล้วหนูก็ตั้งใจเรียนนะคะแถมยัง
คอย support ด้วยค่ะ
ได้มาเรียนที่นี่ใฝ่เรียนค่ะน้องเฟย์จะบอกว่าในห้องเรียนเนี่ยก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ตั้งใจฟัง teacher นะคะมีพฤติกรรมที่ดีนะคะแล้วก็ follow ตามกิจกรรมหรือการที่ teacher ให้ไปฝึกอะไรอะค่ะตัวน้องก็แบบว่าเต็มที่หรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วย support น้องอย่างเต็มที่นะคะและนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ในวันนี้นะคะที่คุณแม่และน้องเฟย์นะคะมาร่วมเล่านะคะแล้วก็บอกเคล็ดลับเล็กน้อยที่โอเคช่วยสนับสนุนน้องยังไงเพื่อที่จะได้เก่งนะคะแถมยังเรียนดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ support ตลอดนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่วันนี้นะคะทางคุณแม่และน้องเฟย์มาร่วมแชร์กันค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะคุณแม่แล้วก็น้องเฟย์นะคะที่มา เปิดมุมมองต่างๆนะคะก็ SBI Inter Channel นะคะ EP นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะ EP หน้าจะเป็นนักเรียนคนไหนเคล็ดลับจะเป็นยังไงแตกต่างยังไงบ้างนะคะฝากทุกท่านเป็นกำลังใจหรือว่าติดตามให้กับเราร่วมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะวันนี้นะคะ SBI Inter Channel ของเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ